เมี่ยงปลาบำรุงสมองนะนี่ มีเครื่องพันเยอะแยะเลย สมุนไพร แล้วก็ผักสวยๆ เนาะ วันนี้ก็จะกินเมี่ยงปลานะ เด็กๆ เด็กๆ <laughs> เด็กๆ ก็เหลือแต่พี่คเนศ น้องๆ อยู่ในแอร์ใช่ไหมพี่คเนศ พี่คเนศจะชอบไหมครับ อยากกินเมี่ยงปลาใช่ไหมครับ ชอบไหมครับ สัมภาษณ์หน่อยสิครับ กินเมี่ยงปลาไหมครับ <laughs> โอ้ พยักหน้าเหงือกๆ เลย อากาศมันร้อนนะลูก มันแดดนะครับ แม่ไปนอนกับน้องในห้อง แม่ก็จะพันนะนี่ พันผักเลย อร่อยอร่อยเลยนะครับ เมี่ยงปลา อร่อยมากๆ นี่ เขาใช้ผัก เดี๋ยวแม่จะจิ้มชิมก่อน <laughs> ชิมนิดหน่อย ผักตามทีหลัง กินผักตามเลย ต้องจัดผัก ใช่ไหมครับ หยิบเลยนะครับ จับแบบนี้แล้วก็เอาปลาใส่ใช่ไหมครับ ใส่แบบนี้ ทำไม อ่ะ ยังไม่มีช้อน เอานี่จิ้มจิ้มไปก่อน จิ้มแล้วก็ใส่งี้ เอ๊ะ ทำไมไม่มีข้าวปุ้นเนาะ เด็กๆ ใช่ไหมพี่เน ทำไมไม่มีข้าวปุ้นเลยครับ นี่เป็นคำๆ แบบนี้ บึ๊บ อร่อยนะ เยี่ยม <laughs> อร่อย อร่อย